เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
เจ็ดนาฬิกาสิบสองนาทีฝ่ายค้านเตรียมหกสิบสสอภิปรายงบหกสี่วาระสองและสามสุทินมั่นใจจัดสรรเนื้อหาให้เป็นประโยชน์ที่สุด เจ็ดนาฬิกายี่สิบหกนาทีโฆษกกระทรวงการคลังเผยเศรษฐกิจไทยมีสัญญาณฟื้นตัวแต่ยากที่จะดีเหมือนก่อนเหตุไม่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติส่งออกยังคงติดลบ เจ็ดนาฬิกาสามสิบสามนาทีประธานหอการค้าสุราษฎร์ธานีรับสมุยวิกฤตหนักเงียบเป็นป่าช้ารอภูเก็ตโมเดลจ่อถกสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวสัปดาห์นี้หาทางช่วยเหลือผู้ประกอบการ ล่าสุด เจ็ดนาฬิกาสี่สิบหกนาทีกรมอุตุนิยมวิทยาเผยไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนองตกหนักบางแห่งในภาคตะวันออกและภาคใต้กรุงเทพมหานครมีฝนร้อยละสี่สิบ
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup